สวัสดีครับ ขอนำผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นะครับพระพรจิตอำนวยและผมธนทร ลืองสิริรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวไปที่รายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับ
เอาละครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันในครึ่งแรกครับเกษตรศาตร์ FC วันนี้มาในชุดสีแดงล้วนเลยนะครับครึ่งเวลาแรกจะบุกจากซ้ายไปขวา อุทัยธานีวันนี้ก็ชุดสีน้ำเงินล้วนนะครับ เป้าหมายนี่ภาพจับมาที่ไดกิโคโนมุระเลยครับ ศูนย์หน้าตัวเก่งครับ จะเปิดลูกเตะมุมครับโดยสุภวิทย์ครับเปิดโด่งมาลูกนี้บอลโค้งออกหลังไปเลยครับ
โอ้โหนี่ไม่รู้ว่าตั้งใจเปิดหรือตั้งใจยิงครับ ถ้ายิงนี่ก็ถือว่า มัน มุดช้าไปหน่อยครับ ถ้ามุดเร็วก็ได้เสียวเหมือนกันนะครับ
คือหลังมาปัก แล้วเปิดมาจังหวะนี้ครับกิติภาพเอาเลยครับรังสีมันว่างเลยครับรังสีมันมีพื้นที่แล้วเปิดมาจังหวะนี้ลึกไปถึงพิสารครับ
จังหวะเปิดก็ไม่แม่นครับ โอ้โหรังสิมันเปิดจังหวะ
ที่เก็บบอลได้แล้วจ่ายทะลุช่องมาลูกนี้เอาเลยครับไดกิมีพื้นที่มีเวลาเปิดโอ้โหโดนสกัดออกมาครับ แม่เกษตรศาสตร์จังหวะนี้ช่วยกันสกัดได้ดีครับ
ก็ถือว่าได้เสียวครับจังหวะนี้เปิดก็ได้ก็เสียเปิดไปเลยครับเข้ากลางแต่ว่ายังหม่งสกัดไว้ได้ครับเสียเป็นแค่ลูกทุ่มเท่านั้นครับ
รังสีมันอีกครั้งหนึ่งครับเอาหลบมาสวยครับรังสีมันไล่เปิดมาจังหวะนี้ยังสติดครับ แล้วจังหวะนี้หน้าเขตโทษเอาเลยครับไหลมาตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้แล้วโอ้โหมันเฉียวไปนิดเดียวเท่านั้นครับโอ้ลูกปั่นของเพชรรัตน์ครับ
โอ้แล้วก็เป็นโอ้โห action สุดท้ายของเกมครับเฉียวเสาไปนิดเดียวครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกทันทีครับ
เป็นครึ่งแรกที่ค่อนข้างสนุกเลยนะครับในช่วงท้ายครับ เปิดหน้าแรกใส่กันครับแต่ว่ายังไม่มีประตูครับ เอาละครับกลับมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพไทยลีก 2 นะครับคู่ระหว่างเกษตรศาตร์ FC กับอุทัยธานี FC ในช่วงครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ หลังจากที่ครึ่งเวลาแรกครับเสมอกันอยู่0-0นะครับวัชรกรคือหลังมาเอาจับบอลไม่ดี โอ้แต่เพชรรัตน์รู้สึกว่าแรงจะหมดแล้วครับวิ่งเริ่มไม่ออกครับ เปิดยาวมาจังหวะนี้โดนโมงสกัดออกไปแล้วมีปะทะกันไม่มีเสียงนกหวีดเอาแล้วครับหลุดเดียวเพชรรัตน์หลุดเดียวเพชรรัตน์โอ้นั่นแหละครับอย่างที่บอกว่าแรงแกหมดแล้วครับเพชรรัตน์
โอ้พี่สาวดอกไม้แก้วฉุนเพชรรัตน์เสียใจ มีทุกอารมณ์ครับจังหวะนี้แต่เพชรรัตน์นี่น่าเสียดายกว่าครับ
โอ้น่าจะเป็นก๊อกสุดท้ายของเขาครับเพชรรัตน์หลุดเดียวแต่ว่ากำลังขามันไม่มีแล้วครับจังหวะนี้เบียดกันผู้ตัดสินไม่มองว่าฟาวล์นะครับหลุดเดี่ยวมาเพชรรัตน์
โอ้
พยายามจะโยกหลอกแต่ว่ามันไม่มีแรงแล้วครับกำลังขาเขาหมดแล้วครับ โอ้ดูครับ เอาแล้วอุทัยธานีเปลี่ยนตัวคนสุดท้ายครับคนที่5แล้วครับ อุทัยธานีตัดมาได้ครับสุขพร โอ้จ่ายมาจังหวะนี้สวยเลยครับมีพื้นที่ครับ ตั้งป้อมแล้วโอ้ยเปิดเรียดครับแม่ยังโดนสกัดออกหลังไปโดยรังสิมันครับ
วันนี้เด่นครับรังสิมันครับ เอาอยู่ครับ
เอาเลยครับเป็นช่วงเวลาดาหน้าบุกของอุทัยธานีแล้วครับ ทีมเยือนต้องการแต้มเพื่อหนีตายครับ เล่นสั้นมาแล้วมีล้มไม่ได้เขตโทษผู้ตัดสินว่ายังไงผู้ตัดสินโบกมือบอกลุกขึ้นมาเลยไม่ฟาวครับมา
โอ้นะฮะจังหวะนี้เดี๋ยว เอาละครับจะได้เปิดเข้ามารุ้นจังหวะนี้ครับแม่แต่ว่า ยังหมู่สกัดออกมาได้แล้วได้บอลอีกครั้งครับ เอาละครับแตะลูกนี้มาเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วปาดเข้ามายิงลูกนี้เรียบร้อย1-0ครับ
โอ้โหได้ประตูแล้วครับเกษตรศาสตร์ครับครึ่งหลังนี่บุกน้อยกว่าครับแต่ธนพงษ์บุญทัพครับยิงลูกนี้ตุงตาข่ายเลยครับ เจ้าบ้านนาคามรกตครับนำแล้วครับ
โอ้โหแล้วต้องบอกว่าเป็นจังหวะ ตัดบอลเข้ามานี่มันดกโล่งๆเดียวๆเลยครับนี่ดูครับดูสเต็ปลากเข้ามาแล้วแปรคนเดียวเลยครับ
ต้องชมตั้งแต่จังหวะของชุติคมนะครับไปสุดเส้นหลังแล้วโอ้โหยิงหักข้อเลยครับธนพงษ์บุญทัพ แม่ยิงดีครับจังหวะนี้
หมดสิทธิ์ที่พิสารดอกไม้แก้วจะรับแล้วครับลูกนี้เซฟด้วยสายตาครับส่วนคนนี้นี่สะใจครับโค้ชตู่พนิพล
เร่งเกมแล้วครับอุทัยธานี สุชนแหมจับบอลแรกไม่ดีได้เปิดโด่งมาจังหวะนี้เอารับบอลหลุดมือแล้วจังหวะนี้แย่งกันอยู่ยิงติดบล็อกครับจะยิงซ้ำได้ไหมเตะทิ้งออกไปครับเกษตรศาสตร์แล้วบุญศิลป์เป่าฟาวเลยครับ
โอ้จังหวะ 50-50 เมื่อสักครู่ครับแล้วพุทธศิลป์ก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับเกษตรศาสตร์ FC เฉือนเอาชนะอุทัยธานีไปได้ครับ1-0ครับ
โอ้จากประตูชัยของธนพงษ์บุญทัพครับเกมนี้ เป็น3คะแนนอันล้ำค่าเลยครับของเกษตรศาสตร์ FC ครับส่วนอุทัยธานี FC วันนี้ แม่ต้องยอมรับครับว่าพวกเขา เกมรุกครับเจาะแนวรับเกษตรศาสตร์ไม่ได้เลยครับวันนี้ถือว่าเล่นดีเลยครับอุทัยธานีแต่พื้นที่สุดท้ายจังหวะสุดท้ายนี่แหละครับที่มันยังทำไม่ได้
ครับ ก็ถือว่ายังไม่เฉียบคมพอครับเกมที่เหลือก็คงต้องไป